สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุผู้สุคนมื้อนี้ก็มาพบพ้อยายนิวคือเก่าละจ้าพี่น้องจ้า ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัยซอแอนอรดีของพวกเฮาคือเก่าละพี่น้องบอสบอยแล้วกัน เพิ่นก็ไลฟ์สดเนาะพี่น้องเลือกขนตากขนแม่พี่น้อง งามงามเป็นตามีแต่สีงามงามพี่น้องจ้าน้องพลอยหรือน้องเพชรบูกับไปซอยอั่น จับขนแล้วก็สิย่างก็ไปใส่พ่อก็บอกว่าเอาไปไว้หมองพูดหมองเทียนจะต้องอัน มันหักจะต้องไปซ่อมว่าซั่นว่าเป็นตาฮักตาฮักพี่น้องอั่นไปย่างบนน้ำยวน ซอยพอพี่น้องบอสบอยแล้วก็ดีดีเนาะพี่น้องจ้าแล้วก็ บอกน้องๆเฮ็ดจังซั่นเฮ็ดจังซี่โอ๊ยพี่น้องเข้าไปเบิ่งเด้อพี่น้องในเพจอัน หมอลำใจเกินร้อยพี่น้องจ้าเป็นตาฮักตาฮักเพิ่นเฮ็ดงานกันแล้วแล้วกัน มีแคปชั่นของอัน ล้อรอพี่น้องจ้าคนรอเนาะพี่น้องจ้าแล้วก็โพสต์แบบนี้ล่ะพี่น้องจ้า หมอลำ คือพื้นฐานงานที่พ่อแม่ให้เป็นมรดกแม่นพี่น้องจ้า แล้วก็ล้อรอพี่น้องใส่ชุดใดก็ล้อเบิดละบอสบอยเนาะพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆท่านกำลังไหลเข้ามาแสดงความคิดเห็นดีใจนำมันบอสบอยเนาะพี่น้องเพิ่นกัน สุผู้สุคนบ้าน เอ บี เฮาก็น่าฮักตะไดเนาะพี่น้องจ้าอุตสาหกรรมการแสดงพื้นบ้านหมอลำแล้วกันตากขนนั่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะพี่น้องเพิ่นเตรียมงานเนาะพี่น้องใกล้จะฮอดมื้อเปิดวงแล้วคือว่าล่ะ น่าฮักครับลูกบอยเฮ็ดดีเฮ็ดอีหยังก็คือไปหมดแม่นพี่น้อง รักบอสค่ะเป็นบุคคลตัวอย่างที่ดีให้แก่เยาวชนแม่นพี่น้องจ้า เยี่ยมมากเลยค่ะขยันจังเลย ท่านนี้ก็ว่าปีหน้าคงได้เจอกันปีนี้ไม่ทันจ้าสงสัยเพิ่นสิอยู่ไกลติพี่น้องจ้า เอฟ ซี เพิ่นวางสิเนาะ หมอลำคือมรดกของอีสานที่ต้องสืบสานไว้ตลอดไปค่ะแม่นแม่นพี่น้อง บอสบอยเบนสุภชัยปานฝาแฝดแม่น เอฟ ซี บางคนเพิ่นก็ว่าเอ้าว่าแม่นเบนสุภชัยว่าซั่นว่าบอสบอยแล้วยืนโพดยืนแม่พี่น้องจ้ารอรอหน้าตาเพิ่นนั่นปานว่าฝาแฝดว่าซั่นเพิ่นว่านะ รักษาสืบสานศิลปวัฒนธรรมหมอลำของอีสานพวกเราเอาไว้สุดยอดค่ะบอส ความดีงามจะคุ้มครองเราไปค่ะ love love เป็นมรดกงดงามของชาวอีสานค่ะ เป็นมรดกซึ่งงดงามของชาวอีสานสืบสานไว้ให้ลูกหลานเบิ่งเป็นตัวอย่างดีงามจ้าแม่นพี่น้องจ้า รักใจเกินร้อยตั้งแต่ปีแรกแม่นพี่น้องเพิ่นบอกว่าเพิ่นเป็น เอฟ ซี อันใจเกินร้อยตั้งแต่ปีแรกเป็นเท่าปานนี้พี่น้องจ้าฮักฮัก คุณคือเต็งหนึ่งในศาสตร์นี้ค่ะ เอฟ ซี เนาะพี่น้องจ้าบอสบอยแล้วมันเต็งหนึ่งในศาสตร์นี้เลยล่ะเพิ่นว่านะ แต่งยังไงก็หล่อเนาะพ่อบอยแม่นพี่น้องจ้าคนหล่อหล่อแท้พ่อบอยสุดยอดบอสคนเก่งค่ะแม่นพี่น้องแล้วใส่ชุดใดก็หล่อเบิดบอสนะ เพิ่นหน้าตาดีเนาะพี่น้องหน้าตาดีเสียงดีซอก็สวยสวยพี่น้องเพลงใหม่ไก่สิมาแล้วเด้อพี่น้องจ๋าวันที่ห้าเตี่ย งามงามมันยายนิวเข้าไปเบิ่ง teaser พี่น้องม่วนม่วนพี่น้องจ๋าอย่าลืมเข้าไป ติดตามด้วยในช่องอัน หมอลำใจเกินร้อย Official วาย ที Studio พี่น้องจ๋าโอ้ย รอหลายงามหลายสอพี่น้องจ๋าไปจังใดกะขอให้เฮงปังปังสุผู้สุคนเด้ออันหมอลำใจเกินร้อยแล้วก็ซ้อแอนครอบครัวสุผู้สุคนละพี่น้องจ๋าเดินทางไปทางใดก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยด้วยจ้าเฮงๆปังๆรวยๆทุกท่านจ้าคลิปนี้กับยายนิวก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวมีข่าวสารยายนิวก็สิมาอัปเดตเว้าสู่ฟังคือเก่าละจ้าพี่น้องจ๋าขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย thank you.